ตอนที่ 2 คุณพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะฮะ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้ไปพักแป๊บหนึ่งเหมือนกัน ช่วงหน้าเราจะพาไปดูคู่ในชีวิตจริง
เออมามามา
ลุงลิงลิงลุงค่ะ เต๋อใหม่นั่นเองนะคะ ควงกันไปแบบว่ามีทริปหวานถึงเชียงใหม่ อันนี้เรื่องหนึ่ง อีกหนึ่งเรื่องครอบครัวของพี่ตูนพี่ก้อย
ครับ
ควงน้องทะเลนะคะ ไปทำบุญตักบาตรด้วยกันอภาพจะน่ารักแค่ไหนช่วงหน้ามาดูกันค่ะ
ตู้เย็นอิเล็กทรลักซ์ช่วยคงความสดรสชาติที่ดีจากวัตถุดิบธรรมชาติ ให้ทุกมื้ออร่อยและมีคุณค่า เพื่อให้สิ่งที่เรารักอยู่กับเราไปอีกนาน Make it last Electrolux
ลองรสดีซุปก้อนสิคะ ถึงรสชาติน้ำซุปกระดูกหมูแท้ เน้นๆ หอมกลิ่นรากผักชี โอ้อร่อย แค่ 8 บาท ลองเลย วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2564
ทุกวันผมต้องเจอสิ่งสกปรกและความมัน ยาดีท็อกซ์ด้วยแพนทีนไมเซล่ากุหลาบ ช่วยดีท็อกซ์ความมันส่วนเกินที่โคนผม พร้อมช่วยฟื้นบำรุงผมจากโคนจรดปลาย ให้ผมนุ่มสวยด้วยแพนทีนไมเซล่าถึง 31 มีนาคม 2565
อย่าคักเฮียง เจียขี้เพียง แก้ไข้เปลี่ยนฤดู หนาวหนาวร้อนร้อนท้องขึ้นท้องเฟ้อ ยาห่วงสัว จีกิบอี แก้ลมวิงเวียน แก้ปวดท้องท่านไม่ปกติ เป็นยาแผนโบราณ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
จุดดำดื้อทำยังไงก็ไม่หาย ต้องนีเวียซูเปอร์เทนมีซูเปอร์วิตามินและอาหารผิว เข้มข้น 100 เท่า ช่วยลดเลือนจุดดำดื้อ ผิวดู bright ใน 7 วัน ใหม่นีเวียซูเปอร์เทน
สัมผัสความหอมผ่อนคลายจากลาเวนเดอร์ มี essential oil สกัดจากลาเวนเดอร์ฝรั่งเศส 100%ดาวนี่สวนลาเวนเดอร์ฝรั่งเศส หอมผ่อนคลายตลอดวัน ใหม่ดาวนี่
กังวลเรื่องค่าผ่อนบ้าน คลายกังวลด้วยสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์บ้านจากธนาคารออมสิน ไม่ต้องจ่ายทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนาน 6 เดือน สมัครตั้งแต่ 1 กันยายนถึง 30 ธันวาคมนี้
ภูมิร่างกายยังเสริมด้วยวิตามิน แล้วภูมิช่องปากแค่แปรงฟันเหรอ กลัวริสเตอรีนแค่ 30 วินาทีทุกวันช่วยลดการสะสมแบคทีเรียได้ถึง 99.9%กลัว 30 วินาทีทุกวันช่วยเสริมเกราะป้องกันให้ช่องปาก
เตรียมพบกับเวทีที่คุณคิดถึง The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่น4พร้อมส่งตรงความสุขถึงหน้าจอ เริ่มวันอาทิตย์ที่ 12 ธันวาคมนี้ทางช่องวัน 31
คอดี้พลัสถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ ลีโอติดตู้เย็นมันกว่า ซีวิตเครื่องดื่มวิตามินซี 200%มูลค่ายอดขายอันดับหนึ่ง
กลับมาอยู่กันต่อกับวันบันเทิงพัตโตะและเดียค่ะ
ใช่แล้วครับ ช่วงนี้พาไปดูความน่ารักของครอบครัวตูนก้อยที่มาพร้อมกับน้องทะเล ติดตามกันครับในช่วง Entertain มาอ๋อทางนี้
Entertain Mouse
ขอเมาในหน้า